สวัสดีค่ะกลับมาพบกับจักจั่นจาก Channel We Did It นะคะ วันนี้จันมีข่าวที่รั่วออกมานะคะ เกี่ยวกับอีเวนต์ซึ่งจะมาในช่วงวันเกิดของเกม Clash of Clans ครบรอบ ห้า ปีนะคะ แต่อะอะต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าถ้าเกิดว่าจันจัวหัวว่าเป็นข่าวนะคะ หมายความว่ายังไม่ได้ confirm มาจากทาง Supercell โดยตรงนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวพอถึงเวลาจริงๆ เราต้องรอลุ้นกันอีกทีนึงแล้วกันนะคะว่าอีเวนต์อันนี้จะมาจริงๆหรือเปล่า และไม่ว่าจะมีข่าวคราวอะไรที่เกี่ยวกับเกม Clash of Clans นะคะ จันจะรีบนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังก่อนใครเลย ดังนั้นใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe Channel นี้ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้จันด้วยนะคะ รวมถึงช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆนะคะ
Okay.
เอาล่ะ เรามาดูข่าวที่รั่วกันออกมาดีกว่านะคะว่ามีรายละเอียดอะไรกันบ้างเนาะ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
ซึ่งจากข่าวที่รั่วไหลออกมานะคะ บอกว่าจะเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ ห้า ปีของเกม Clash of Clans นะคะ ซึ่งเกม Clash of Clans เนี่ยเปิดตัวมาช่วงประมาณเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบสอง นะคะ ดังนั้นก็หมายความว่าอีเวนต์เนี้ยน่าจะออกมาช่วงนั้นแหละ ช่วงประมาณเดือนสิงหาคมนั่นเองนะคะ อีเวนต์พิเศษอันนี้นะคะ สิ่งที่น่าจะมีมาในอีเวนต์นี้นั่นก็คือทหารตัวใหม่นะคะ มีมาให้เราได้ลองใช้กัน ซึ่งเขาเรียกว่า Battle Ram นะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปจันจะมีวิธีการใช้งาน Battle Ram มาให้เพื่อนๆได้ดูกันเป็นตัวอย่างด้วยค่ะ ถามว่าทำไมถึงคิดว่าอีเวนต์อันนี้น่าจะมาช่วงครบรอบวันเกิดนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นตารางอันข้างล่างที่เขียนว่า One Gem Birthday Boost นะคะ เขาบอกว่าให้เราสามารถที่จะใช้เพชรหนึ่งเม็ดนะคะ ในการที่จะ boost พวกที่ผลิตทรัพยากรต่างๆได้ โดยใช้เพชรเพียงแค่หนึ่งเม็ดเท่านั้นเองนะคะ ดังนั้นก็หมายความว่าอีเวนต์ Clashiversary ที่จะมี Battle Ram เข้ามาเนี่ย น่าจะมาพร้อมๆกันกับช่วงวันเกิดนั่นเองค่ะ โดยที่เขาบอกเอาไว้นะคะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ Battle Ram นะคะ เพียงแค่ตัวเดียวออกไปปล้น ห้า ครั้งนะคะ จะได้เพชร ยี่สิบ เม็ดนะคะ แต่ตัวของ Battle Ram เองเขาเขียนเอาไว้ว่าเป็น Limited Time นะคะ หมายความว่าไม่ได้มาอยู่แบบถาวรนะคะ มาแค่ในช่วงของอีเวนต์นี้เท่านั้นเอง ก็น่าจะคล้ายๆกับพ่อมดน้ำแข็งนะคะ ซึ่งเคยมาในช่วงอีเวนต์วันคริสต์มาสปีที่แล้วนั่นเองค่ะ นอกจาก Battle Ram แล้วนะคะ มีอีกอย่างหนึ่งที่จะมาในอีเวนต์นี้เหมือนกันนะคะ นั่นก็คือ Giant Surprise ซึ่งในส่วนของ Giant Surprise เนี่ย จันยังไม่มีข้อมูลนะคะ เอาไว้เดี๋ยวจันไปหาข้อมูลเพิ่มเติม แล้วเดี๋ยวมาเล่าให้เพื่อนๆฟังวันหลังเนาะ
Okay.
นอกจาก Giant Surprise Battle Ram แล้วนะคะ มีอีกสิ่งหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ Boom in the Box นะคะ ซึ่งก็จะเป็นกล่องของขวัญวันเกิดนะคะ แต่เปิดมาบูม เจอระเบิดซะงั้นนะคะ ไม่รู้ว่าของขวัญแบบนี้จะมีใครอยากได้หรือเปล่าเนี่ย อย่างที่สี่ที่จะมาในอีเวนต์นี้เช่นกันนั่นก็คือ Mini Cruise นะคะ ซึ่ง Mini Cruise เนี่ยเป็นลักษณะเหมือนกับดักนะคะ พอทหารเดินผ่านปุ๊บ จะมีขวดน้ำยาเด้งขึ้นมานะคะ ซึ่งน้ำยาสีส้มอันนี้เนี่ยมันจะทำให้ทหารที่ผ่านมาตัวหดเล็กลงนะคะ ช้าลงด้วยนะคะ แล้วก็ยังอ่อนแอลงด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นกับดักที่ดีมากๆเลย และแน่นอนนะคะว่าที่จันพูดมาทั้งหมดเขาเขียนเอาไว้ว่าเป็น limited time นะคะ หมายความว่ามีแค่ในช่วงอีเวนต์เท่านั้น ไม่ได้มาตลอดไปนะจ๊ะ แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดทหารตัวไหนหรือว่ากับดักอันไหนที่เพื่อนๆชอบ แล้วไปโหวตกันเยอะๆเนี่ย ทาง Supercell อาจจะเห็นใจและอาจจะเอามาให้เราได้ลองใช้แบบถาวรกันเลยก็ได้นะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบทหารหรือว่ากับดักตัวไหนในอีเวนต์นี้ก็ไปคอมเมนต์บอกกันไว้ในเพจของ Clash of Clans เยอะๆละกันนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของรายละเอียดของตัว Battle Ram กันนิดนึงละกันเนาะ เขาบอกว่า Battle Ram เนี่ยจะมีพลัง damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด มีเลือดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง นะคะ ใช้น้ำม่วงในการผลิตอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ น้ำม่วง หลังจากที่ท่อนซุงระเบิดออกไปแล้วนะคะ คือเจ้าตัวท่อนซุงที่ถูกแบกมาเนี่ย พอพุ่งชนอะไรปุ๊บ มันก็แตกกระจายหายไปเลยนะคะ แต่สิ่งที่ยังเหลืออยู่คือจะยังเหลือบาบาเลียนอยู่ สี่ ตัว คือเจ้าตัวที่แบกท่อนไม้มานั่นแหละ มันไม่ได้ตายไปด้วยเลยนะคะ มันก็ยังไปช่วยเราบุกเมืองต่อได้ อ๋อ เรียกได้ว่าเป็นทหารที่ดีเลยทีเดียวนะคะ ใช้เวลาสร้าง สอง นาทีนะคะ แล้วก็ไม่มี target ที่ชอบส่วนตัวนะคะ เรียกได้ว่าเจออะไรอยู่ใกล้ๆก็วิ่งชนก่อนเลย การทำลายเป็น single target นะคะ คือโจมตีทีละหนึ่งเป้าหมาย โจมตีได้เฉพาะทางบกนะคะ ใช้พื้นที่ในการสร้างอยู่ที่ ห้า ช่อง เท่ากับยักษ์แล้วก็หมูนั่นเองเนาะ ส่วน movement speed ต้องบอกว่าเร็วมากๆเลยนะคะ movement speed อยู่ที่ สามสิบสอง ค่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ Battle Ram อีกข้อมูลนึงนะ ซึ่งข้อมูลอันนี้อยู่ใน private serve นะคะ ดังนั้นอันนี้อาจจะไม่ค่อยตรงสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าจันก็เอาให้เพื่อนๆดูคร่าวๆเป็นไอเดียละกันเนาะ ใน private serve เนี่ยข้อมูลจะไม่ตรงกับที่จันได้ข่าวมานะคะ อันนี้เดี๋ยวจันจะเปรียบเทียบข้อมูลให้ดูแล้วกันนะคะ นี่วางเทียบให้ดูเห็นเห็นเลยนะ ข้อแตกต่างนะคะ ระหว่างข่าวที่บอกว่าจะมาในช่วงวันเกิดนะคะ จะอยู่ทางช่องตารางซ้ายมือนะ ส่วนตารางขวามือเนี่ยจะเป็นข้อมูลที่มาจาก private serve หรือว่าเซิร์ฟที่เล่นกันส่วนตัวนั่นเองนะคะ ซึ่งในส่วนของ private serve เนี่ยเขาไม่ได้บอกว่า Battle Ram จะมาในช่วงที่เป็นครบรอบวันเกิด ห้า ปี แต่เขาบอกว่ามันจะมาอยู่ในเมืองกลางคืนนั่นเองนะคะ อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนะคะว่าถ้าเกิดว่า Battle Ram มาจริงๆแล้วเนี่ยตกลงจะอยู่ในเมืองกลางวัน หรืออยู่ในเมืองกลางคืนกันแน่นะคะ แต่ที่แน่ๆจะมีตัวอย่างมาให้ดูนะคะว่า Battle Ram เนี่ยทำงานประมาณไหนนะ โอเคไปดูกันเลย ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าวิดีโอที่จันเอามาให้ดูเมื่อสักครู่มาจาก private serve นะคะ หมายความว่าถ้าเกิดว่า Battle Ram มาจริงๆแล้ว อาจจะวิธีการทำงานหรือหน้าตาอาจจะแตกต่างจากนี้นิดนึง ก็ต้องรอลุ้นหลังจากที่อัปเดตกันจริงๆแล้วอีกทีนะคะ นอกจากทหารและกับดักที่จะมาในอีเวนต์แล้วนะคะ มีสิ่งหนึ่งนะคะที่เล็ดลอดออกมานะคะ นั่นก็คือเขามี Builder Hut นะคะ ซึ่งเขียนว่า for sale นะคะ เขาบอกว่าเอ๊ะ คนงานที่ซื่อสัตย์ของเราเนี่ยหายออกไปจากหมู่บ้านนะคะ เราคงต้องตามหาแล้วล่ะนะว่า คนงานที่ซื่อสัตย์ของเราไปไหนนะคะ เพื่อนๆเห็นข้อแตกต่างอะไรบ้างคะ กระท่อมคนงานปกติจะไม่มีดอกไม้ใช่ไหมอ่า อันนี้จะมีดอกไม้โผล่ขึ้นมาด้วยนะคะ แต่ยังไม่ confirm นะคะว่าอันเนี้ยจะเป็นบ้านช่างหลังที่หกที่เขาจะเพิ่มมาให้หรือเปล่านะคะ ก็คาดหวังแค่ว่ามันน่าจะเป็นบ้านช่างที่เพิ่มเติมเข้ามาให้เป็นหลังที่หกนั่นเองค่ะ ในส่วนของ Builder Hut อันนี้อันที่มีดอกไม้นะคะ พอเราคลิกเข้าไปที่ตัวของ Builder Hut เองเนี่ย มันจะมีฟังก์ชันที่อยู่ด้านล่างนะคะ ที่เขียนว่า Note ซึ่งแปลว่าจดบันทึกนั่นเอง เอ๊ะ มันจะเป็นไปได้ไหมคะว่าฟังก์ชันอันนี้อาจจะทำให้เราสามารถที่จะกำหนดเอาไว้ล่วงหน้า ว่าให้ช่างของเราพออัพสิ่งหนึ่งเสร็จแล้ว ให้ไปอัพอะไรต่อเป็น step step ต่อไปเรื่อยๆ เราไม่ต้องคอยมาสั่งทีละอันหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ คงต้องรอลุ้นกันอีกทีนึงเนาะ เอาละค่ะ และนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดที่จันได้รับทราบมานะคะ ย้ำอีกครั้งว่าเป็นข่าวนะ ถ้าเกิดว่ามีการอัปเดตจริงๆเมื่อไหร่ จันจะมาสรุปข้อมูลให้เพื่อนๆฟังอีกทีนึงว่าสิ่งที่อัปเดตจริงๆจะมีอะไรกันบ้างนะคะ การที่เอาข่าวมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันก่อนเนี่ย ก็ให้เพื่อนๆได้รู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจนะคะ มีอะไรให้ได้ลุ้นกันล่วงหน้านั่นเองเนาะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆ แล้วคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปให้ด้วยนะคะว่า ในสิ่งที่กำลังจะมาในอีเวนต์นี้ ที่จันได้พูดไปทั้งหมดเนี่ย เพื่อนๆชอบอะไรมากที่สุด และเพราะอะไรนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ